ดีค่ะ คลิปนี้ก็มาเจอกับพิกุลใน EP ที่ 6 นะคะ คลิปนี้พิกุลก็จะพาเพื่อนๆนะคะ มาถักตัวระบายแขนเสื้อนะคะ ลายนี้ที่พิกุลเอาให้ดูแล้วนะคะ ตอนนี้พิกุลก็ถักตัวแขนเสื้อนะคะ มาได้ตามความยาวที่เราต้องการนะคะ หรือว่า 20 แถวนะคะ ตามที่เราต้องการแล้วนะคะ ต่อไปพิกุลก็จะเริ่มนะคะ ขึ้นฐานลายนะคะ เป็นลายระบายแขนเสื้อของเรานะคะ พอเราถักมาถึงหลักสุดท้ายของลายนะคะ เราก็จะซีบนหลักโซ่หลักที่ 4 นะคะ แบบนี้นะคะพอเราได้แบบนี้เสร็จแล้วนะคะ พอเราได้แบบนี้เสร็จแล้วเราก็ขึ้นโซ่2นะคะ พอเราได้โซ่2เสร็จแล้วพันหัวเข็มนะคะทำ F นะคะ ลงในช่อง2หลักนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็หลักที่3ลงตรงนี้นะคะ บนหลักนี้นะคะต่อไปก็ทำเหมือนเดิมนะคะ F 2หลักลงในช่องนะคะ หลักที่3ลงบนหลักนี้นะคะ ถักแบบนี้นะคะ วนไปจนจบแถวเลยนะคะ F ลงในช่อง2หลักนะคะ หลักที่3ลงบนหลักตรงนี้นะคะ ผ่านหัวเข็มหลักที่3ลงบนนี้นะคะ ค่ะ ก็ให้เพื่อนๆนะคะ ถักแบบนี้วนไปนะคะ จนถึงหลักสุดท้ายเลยนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็ถักมาถึงหลักสุดท้ายของแถวแล้วนะคะ พอเราทำ 2F ลงในหลักแล้วนะคะ เราก็จะ C บนหลักโซ่หลักที่2ของเรานะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ดึงไหมผ่านนะคะ ต่อไปเราก็จะมาขึ้นตัวของลายนะคะ เราจะมาขึ้นลายนะคะ มันแสงมันย้อนนะคะ มันดูไม่ชัดนะคะ ต่อไปเราจะขึ้นนะคะ ขึ้นโซ่4นะคะ 1 2 3 4นะคะ พอเราได้โซ่4เสร็จแล้วนะคะ เราก็นับไปอีก ถักไปอีก3โซ่นะคะ 1 2 3 จะเป็นทั้งหมด7โซ่นะคะ พอเราได้แบบนี้เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ พันหัวเข็ม2ครั้งนะคะ1 2นะคะเราจะนับนะคะหลักนะคะ1 2 3 4 5นะคะ ลงหลักที่5นะคะ แบบนี้นะคะ เราจะทำทั้งหมดนะคะ3หลักนะคะ พันหัวเข็ม3ครั้งนะคะพอ2คอ3หลักนะคะ แบบนี้นะคะพอเราได้แบบนี้เสร็จแล้วนะคะแล้วก็ขึ้นโซ่5 2 3 4 5นะคะ สอดเข็มผ่าน2ห่วงนี้นะคะ ดึงไหมมาแบบนี้นะคะแล้วก็พันควักแบบนี้นะคะ นี่นะคะ ต่อไปแล้วก็พันหัวเข็มนะคะทำพอ2คอลงในช่องเดิมนะคะอีก3หลักนะคะ แบบนี้นะคะเราก็จะได้ประมาณนี้นะคะ พอเราได้แบบนี้เสร็จแล้วนะคะเราก็ขึ้นโซ่3 1 2 3นะคะ พอเราได้โซ่3เสร็จแล้วเราก็ทำเหมือนเดิมนะคะ นับหลักนะคะ1 2 3 4 5นะคะถึงหลักที่5แล้วก็พันหัวเข็ม2ครั้งนะคะ ลง1หลักแบบนี้นะคะ ต่อไปก็โซ่3 1 2 3พันหัวเข็ม2ครั้งนับ1 2 3 4 5นะคะลงพอ2คอนะคะ อีก3หลักนะคะเหมือนกับลายแรกที่เราทำมานะคะ แบบนี้นะคะ พอเราทำครบ3หลักแล้วก็ขึ้นโซ่5สอดเข็มผ่าน2ห่วงนะคะ ดึงไหมผ่านพันควักแบบนี้นะคะ ไปแล้วก็ทำ หลัก 2F นะคะลงในช่อง อีก3หลักนะคะ แบบนี้นะคะต่อไปก็โซ่3พันหัวเข็ม2ครั้งนับนะคะ1 2 3 4 5นะคะ แล้วก็โซ่3นะคะ ให้เพื่อนๆทำแบบนี้นะคะวนไปจนจบแถวเลยนะคะ จบลายนี้เลยนะคะตรงนี้นะคะ ตอนจบเราก็จะโซ่3แล้วก็ C เบอร์หลักโซ่หลักที่4นะคะนี่คือการจบแถว ตัวลายแรกของลายระบายแขนเสื้อนะคะ ค่ะก็ให้เพื่อนๆทำแบบนี้นะคะไปจนจบแถวนะคะเดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันตอนขึ้นแถวที่3ของเรานะคะ
การทอดปลา